ความเชื่อโบราณ ฟันหักต้องระวัง สมัยก่อน คนไทยให้ความสำคัญกับ ฟัน มาก เพราะฟันถือเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่มีพลังชีวิต เวลา ฟันหัก หรือฟันหลุด โดยเฉพาะในเด็ก จึงมีพิธีหรือวิธีจัดการแบบเฉพาะเพื่อป้องกันสิ่งไม่ดี ฟันล่างหัก ต้องโยนขึ้นหลังคา ความเชื่อ ถ้าฟันล่างหลุดหรือหัก ให้โยนขึ้นไปบนหลังคาบ้าน เพราะเชื่อว่าฟันใหม่จะงอกขึ้นข้างบน เรียงสวย แข็งแรง เรื่องเล่าพ่วงท้าย คนโบราณบางทีบอกว่า ถ้าไม่ทำตาม ฟันใหม่จะงอกเบี้ยว หรือมีโจรขึ้นหลังคาบ้านมาขโมยโชค ฟันบนหักต้องฝังดิน ความเชื่อ ถ้าฟันบนหัก ให้ขุดดินแล้วฝัง เพราะเชื่อว่าฟันใหม่จะงอกลงมาเรียงสวย ไม่งอกเบี้ยวหรือเงาออกผิดทิศ การฝังฟันยังเป็นการป้องกันสิ่งลี้ลับมาหยิบเอาฟันไปใช้ในทางไสยศาสตร์ ทำไมต้องโยนหรือฝัง ในมุมหนึ่ง การโยนฟันล่างขึ้นหลังคา หรือฝังฟันบนลงดิน สะท้อนความเชื่อแบบสมดุลธรรมชาติ ฟันล่าง ต้องโยนขึ้นสูง เพื่อให้ฟันใหม่งอกขึ้นสวย ฟันบนต้องฝังดินต่ำ เพื่อให้ฟันใหม่งอกลงมาเรียงดี แอบแทรกเหตุผลทางพฤติกรรม แม้จะฟังดูเป็นความเชื่อ แต่ก็มีมุมที่น่าคิด เด็กจะรู้สึกสนุกกับพิธีโยนฟัน ฝังฟัน ลดความกลัวการฟันหลุด สร้างเรื่องราวให้เด็กระวังปาก ระวังฟัน ให้ความสำคัญกับสุขภาพช่องปาก บทสรุป แม้ปัจจุบันอาจไม่มีใครโยนฟันขึ้นหลังคาหรือฝังฟันแล้ว แต่ความเชื่อเหล่านี้ก็เป็นภูมิปัญญาที่แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจ และวิธีการปลอบใจเด็กๆให้ไม่กลัวเมื่อต้องเสียฟันน้ำนม